Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go.
สวัสดีกันเพื่อนทุกท่านแล้ววันนี้กลับมาพบกับผม TonWazza นะครับผมมาห่างหายกันไปอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับพอดีป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่นะครับผมแล้วก็ รู้สึกพอไม่ได้ทำนานๆมันก็จะหมดไฟนะอ่าตอนนี้ก็กลับมาทำแล้วครับผมโอเคเรามาดูกันนะครับสำหรับ อี พี ที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้นะตอนนี้ <laughs> โอเคครับสถานการณ์ตอนนี้ของเรานะครับอยู่ในอันดับที่สามนะครับผมก็ยังเบียดเบียดกับอันดับหนึ่งได้อยู่นะครับก็ถือว่าไม่ได้แย่มากนะครับผมไม่ได้แย่มากยังอยู่ในโซนไอ้น้ำเงินน้ำเงินเนี่ยก็ก็ถือว่าโอเคละนะครับผมสำหรับตารางการแข่งขันนะครับโปรแกรมเตะนะครับผม จะมีเตะในลีกอยู่สามนัดสี่นัดนะ แล้วก็มีถ้วย เอฟ เอ ครับมีถ้วย เอฟ เอ Trophy นะครับผมมาร่วมด้วยนั่นเองนะครับผมโอเคเราไปดูกันเลย นัดนี้นะครับเจอกับสปาร์ตันอะไรอย่างนะเออนะครับผมนัดนี้เราก็ มีตัวไม่ค่อยฟิตเท่าไหร่นะเพราะว่ามัน แข่งเยอะจัดเลยอ่ะเออแข่งเยอะจัดเลยตัวไม่ค่อยฟิต โอ้โห คอฟอร์ดไหลมา เอ้าความแบบนี้จุดโทษจะมาดิครับ คอฟอร์ดรับหน้าที่สังหาร จังกาแล้ววิ่งเอาไปซัดเรียบร้อยผม หนึ่งศูนย์ มาแล้วหนึ่งเม็ด ลูกปลุกใจ โอ้ยเรียบร้อยใบแดง เฮ้ย โดนใบแดงอีก หัวจะปวดหัวจะปวดอืมต้องถอยออกมาอย่างเงี้ยหรอวะ ประมาณนี้ดีกว่า อืมอืมอืมพอมันเล่นได้สองอย่างเลยเหรอ อ่านี่แล้วเดี๋ยวเอานี่ลงมา โอเค เดินยังไงครับเปิดกลับมาตรงกลาง มีช่องยิงปัดออกไปครับผม จังหวะนี้ จุกจิกจุกจิกกันอยู่นะ กลางเฮ้ยยิงโอ้ ดิโดดิโด มันจะส่องไกลอย่างเดียวเลยเนี่ยเอ้าปัดอีกแล้วโอ้ยงานหนักเลยฟอเตอร์ เฮ้ยชิปอือหือชนคาน คอฟอร์ด คืนมาแพรตเปิดมาจังหวะนี้เบอร์โร จับหนึ่งแล้วยิงโอ้ยยิงเซฟออกไปเลย เปิดก็โคกข้ามคานไป และจบเกมครับผม นัดนี้นะครับสามารถ <laughs> ชนะไปได้ หนึ่งศูนย์ จากจุดโทษนะครับแล้วโดนใบแดงก็ต้องรับมาตลอดเลยนะครับแต่ทำได้ดีนะครับผมทำได้ดี นัดนี้เป็นถ้วย เอฟ เอ ครับนะครับผมเป็นนัดที่สองนัดนัดแรกเสมอกันมา หนึ่งหนึ่ง วันนี้สปินไปเอาบอลมา ฉีกขึ้นมาด้านซ้าย ยิงเรียบร้อยครับผม โอ้โห โกงงครับ โอ้ สวยงาม หนึ่งศูนย์ ออกมาด้านซ้ายครับ แลนดาว เปิดก็โอ้โห โล่งๆ ยิงไม่ได้เอง เฮ้ย อือหือ เรียบร้อยผมซ้ำเข้าไป สองศูนย์ โอ้ ไก่กระตากเลยครับ ถ้าดีใจ เออโขกเข้าไป โอ้ย ตัวนี้อีกแล้ว อืม กิฟสัน เออจะทำให้เบอร์โรจับหนึ่ง ยิง โอ้โห ชนคานออกไปเอง มาโขก เอ้า โอ้ เรียบร้อยเฉย อ้าว แต่ไม่ได้หรือเปล่า ไม่ได้ครับ ล้ำหน้า สวยครับ เบอร์โร ยิง โอ้ย กะเอาตาย เปิดโขกเรียบร้อย เบนพอลล็อก หม่งเข้าไปครับผม จุดโทษครับจังหวะนี้ โอ้ไปถูกทางแล้วแต่มันไม่ถึงครับผม เปิดมาอีก โอ้โหไอตัวนี้อีกแล้วไอโล โอ้มงอีกแล้ว สองลูกมาแป๊บแป๊บ อ๋อจังหวะนี้โทมัส ยิงโอ้ย จุดโทษนะครับผม ต่อเวลาทำอะไรกันไม่ได้ กอร์ดอน ซัดเข้าไปครับผม เบิกล่องนำไปก่อนหนึ่ง หนึ่งประตู โทมัส ออกไปลูก เอ้ย เซฟได้ครับผม แล้วชาย ชายหรือเปล่า ชายไปดิ สองศูนย์ ลูกนี้ถ้ายิงไม่เข้า เอ้ย โอ้โห ยิงกลางเลยเหรอ สองหนึ่งครับ ซัดเข้าไปต่อไอ้หนุ่ม นี่ไง สามหนึ่ง จบเลย โอ้ย ยิงเต็มข้อล่อเต็มแข้ง กิฟสันไอ้หนุ่ม ดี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  เออ มันต้องงาน มันต้องงาน สี่สอง เอาละ คนต่อไปถ้ายิงเข้าก็ ลุ้นกันอีกลูก เอ้ย โห มันยิงกลางเลย เรียบร้อยผมผ่านเข้าสู่รอบต่อไปครับ ในถ้วย เอฟ เอ ครับครับผม หลังเสมอกันในเกม สามสาม นะครับผม แล้วเราชนะจุดโทษนะครับผม ผ่านเข้าสู่รอบต่อไป นัดนี้นะครับ เจอกับ ลีมิงตันอะไรอย่าง <laughs> ชื่ออ่านยากมากเลย ลีกนอกลีกเนี่ย โอเค เดี๋ยวไปดูกัน ออกขวา เคเดน หยุดแล้ว กลับมาเปิดเข้าไปยิง โอ้ เปิดออกซ้ายมาจับหนึ่งแล้วขับเข้ามาโอ้ เรียบร้อยกกัดเข้าประตูตัวเองโอ้ <laughs> สวยสวย ยังไงยังไงออกซ้ายมาเข้ากลางยิงโอ้ยกับเทพ เฮ้ย เรียบร้อยผมโอ้ยสองศูนย์สองศูนย์ เปิดโอ้ชนคานโอ้ยเกือบหาย ยิงโอ้ย เปิดเข้ามา โอ้โห แบรดดี้ ยิงง่ายๆเข้าไปเฉยสามศูนย์ เปิดโคกเรียบร้อย โอ้โหมาไงวะเนี่ยเฮ้ยเอาแล้วเอาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีสมาธิกันหน่อยเฮ้ย จบเกมผมชนะไปสามสองแม่มีตื่นเต้นช่วงท้ายเกมครับโดนตีตื้นขึ้นมาสามสองซะงั้น นัดนี้ครับเตะใน เนชั่นลีกนะครับผมก็เจอกับฟาเลเชลติกนะครับผม เออโคกชนคาน เออโอ้เรียบร้อยครับผม โอ้จังหวะแรกไม่ได้ได้จังหวะสอง เราแพ้ลูกเตะมุมนี่แหละดายาเรียบร้อย <coughs> โดนเหมือนเดิม ลูกเตะมุมแพ้ลูกเตะมุม เปิดก็ อ้าวจุดโทษ ยังไงยังไง เบอร์โร อุ้ย ไอ้ ใจหายหมดเลย ใจใจหายหมดเลย เออต้องงี้ดิ เวียนแล้วฟรีคิกจังหวะนี้ ใกล้เกิน เรียบร้อยว่าแล้วแม่งใกล้เกินจะหมดเวลาอยู่แล้ว อืม จบการแข่งขันเสมอไป สองสอง ครับผมโธ่มันจะหมดเวลาอยู่แล้วไอ้ทิศ มาได้ฟรีคิกอะไรตรงนั้นโอ้ยจบเลย นัดนี้นะครับเจอกับ อัลแบนซิตี้นะครับผม เอฟ เอ Trophy นะครับผม เปิดว่าโอ้ลงตัวครับผม อุ้ย ข้ามคานไป สวยครับแอตกินสัน อุ้ยอุ้ยอ้าว โอ้โหเข้าไปเฉยตัวนี้มันยิงคมจริงทุกคน มันยิงแบบยิงง่ายๆแบบเข้าไปเฉย เปิดครับโขกจังหวะนี้ข้ามคานไปนิดเดียว จังหวะนี้ฟรีคิกครับปั่นโค้งกันไปชนเสา โอ้ จบการแข่งขันครับผมชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับผ่านก็สู่รอบต่อไปนะครับ นัดสุดท้ายของ อี พี นะครับเจอกับพอร์ตเวล ในถ้วย เอฟ เอ ครับนะครับ เปิดโค้งๆเข้าไป ยังไม่มีช่องครับ โอ้จังหวะนี้ลักไก่ยิงเข้าไปเปิดขึ้นมา เขี่ยขึ้นมาได้ครับไปครับ แล้วซัดเข้าไปครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ ขึ้นนำแล้ว ไวดี้อีกครั้งหนึ่งดุกบูรี่ แอดกินสัน พอหลอก ดุกบูรี่ยิงเองปัดออกไป แต่ยังมีครับกองหลังเราแอดกินสัน ออกทางซ้ายมาดุกบูรี่ยิงเรียบร้อยผมสองศูนย์ โอ้ เปิดครับโขกแล้วซ้ำเข้าไปเรียบร้อยเลยโอ้ เงินนัดกันไว้ เฟอร์กูสันมาเบาไปหน่อย แบดดี้ เออเรียกๆเข้ามาโอ้โห อ้าวได้ครับผมโอ้ย ตีตะวน อืมบาโร จบการแข่งขันผมชนะไปสี่ประตูศูนย์ครับผมกินนิ่มไปครับนัดนี้ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับผมตอนนี้สถานการณ์ของเรานะครับในถ้วย เอ่อ Nation League North เนี่ยนะครับตอนนี้เราอยู่อันดับที่สามนะครับผมตามอันดับหนึ่งอยู่ห้า สี่แต้มนะครับผมตามอยู่สี่แต้มแต่เราแข่งน้อยกว่าหนึ่งนัดนะครับก็ยังมีโอกาสที่จะแซงเอ่อแซงอันดับสองขึ้นไปได้อยู่นะครับผม และโปรแกรมกลางคืนนะครับผมก็มี Emirates เอฟ เอ Cup นะครับผมก็เพิ่งชนะไป สี่ศูนย์ เมื่อกี้ครับก็ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะครับผมตอนนี้เราเข้ามารอบลึกแล้วหมายถึงว่าเราก็เข้ามาหลายรอบแล้วนะครับผมตอนนี้นะครับผมก็ถือว่า ทำผลงานได้ดีอยู่ครับในสำหรับถ้วย เอฟ เอ Cup ครับ เอฟ เอ Trophy นะเพิ่งแข่งไปนัดเดียวก็ชนะมานะครับแล้วก็เตรียมเข้าสู่รอบ third round ต่อไปนะครับผมเจอกับเวกแฮม โปรแกรมเตะนะครับที่ผ่านมานะครับก็มี ในเตะในเนชั่นลีกนะครับก็มีชนะไป หนึ่งศูนย์ นะครับ เอฟ เอ ครับ รอบ replay นะครับก็ชนะจุดโทษไปนะครับผม และเนชั่นลีกก็กลับมาเล่นในลีกก็ชนะไป สามสอง เสมอ สองสอง เล่นในถ้วย เอฟ เอ Trophy นะครับชนะไป หนึ่งศูนย์ และเมื่อกี้นะครับชนะในถ้วย เอฟ เอ คัพไป สี่ศูนย์ นะครับผมผ่านสู่รอบต่อไปเส้นทางยังอีกยาวไกลนะครับสำหรับ ทีมของเรานะครับผม ก็ ฝากติดตามเชียร์กันไว้ด้วยนะครับผมวันนี้ก็ไปก่อนครับผม สวัสดีครับ